เดี๋ยวเราจะพาไปเอาน้ำที่มันสามารถรักษาโรคกระเพาะได้นะคะ หรือว่าโรคเกี่ยวกับท้องร่วงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในเขตอีกเมืองหนึ่งนะคะ เขาชื่อเมืองว่าโควัสนานะคะ เพราะว่าแฟนเขา รู้สึกว่าท้องเขาไม่ดีอะค่ะ เพราะว่า เหมือนพวกเนี้ยเขาจะมีปัญหาเรื่องท้องที่แบบ คล้ายๆท้องร่วงอะค่ะ ดอกไม้สวยมากเลยค่ะ ดู ดูนี่ค่ะ เป็นที่คล้ายเมืองท่องเที่ยวนะคะ เป็นที่คล้ายเมืองท่องเที่ยวเพราะว่ามันอยู่ติดเขาเนาะ คนเยอะมากเลย เดี๋ยวจะพาลงไปดูนะคะ เห็นไหมคะ เขาเอาขวดน้ำมากรอก เนี่ยค่ะ Can I make video?
ดูค่ะ สนิมกินมัน ดูสนิมกิน รสชาติมันจะออกเปรี้ยวๆนะคะ เคยลองแล้ว รสชาติมันจะออกเปรี้ยวๆ ชาวบ้านเขาก็แบบไม่ต้องซื้อเนาะ คนที่แบบเขาอยู่เมืองแถวเนี้ยค่ะ Can they taste it? เดี๋ยวลองก่อนนะคะ มันจะ
Take the other one. The small one.
มันจะเป็นคล้ายๆโซดาผสม ออกแบบเหมือนผสมเกลือหน่อย เหมือนมีเกลือแร่ด้วยอะค่ะ เนี่ยค่ะ ชาวบ้านจะเอาขวดน้ำมากรอกเอาแบบนี้เนาะ ดู มันมาจากภูเขาไฟนะคะ ทีเนี้ย น้ำแร่ของโรมาเนียเนี่ยก็จะแยกเป็นเขตๆไปเหมือนว่า บางที่จะมีรสชาติ สำหรับกระดูก บางที่ก็จะ หมายถึงว่ารักษาโรคกระดูก บางที่ก็จะเป็นรักษาเหมือนโรคกระเพาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ จะเป็นคล้ายๆผสมโซดา แล้วก็จะมีรสชาติแตกต่างกันไปอะค่ะ แล้วแต่ละเขตนะคะ ว่าเขตไหน จะเป็นน้ำแร่ที่รักษาโรคอะไรเนาะ มีหลายที่มากเลยนะคะ บางที่เราไปที่อื่นเนี่ยก็จะเป็นน้ำแร่อีกแบบหนึ่งเนาะ ดูค่ะ ชาวบ้านมากรอก เนี่ยค่ะ เป็นขวดเป็นขวดไป <laughs> นะคะ เป็นแบบใส่ลังไปเลยนะคะ เนี่ย ลักษณะแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้เอาไปกินนะคะ ไม่ได้เอาไปขาย เนี่ยค่ะ ชาวบ้านเอา ใส่ถังมานะคะ เต็มเลยค่ะ อันนี้มีที่นั่งรอด้วย เผื่อมีคนมากรอกเยอะๆพร้อมกันนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ย ที่เขาแบบกรอกกัน ดูค่ะ ดูพื้นมันนะคะ เนี่ย ดูลักษณะของที่มันเป็นแบบ ที่มันขึ้นมาจากใต้ดินใช่ไหมคะ มันเป็นขี้เถ้าแดงๆอะค่ะ เกาะ แม้แต่ตัวเนี้ยก็ยังเป็นสนิม โอเค
Take the small one.
เขาบอกว่าให้ลองตรงนี้นะคะ เดี๋ยวลองก่อนนะคะ ต่อค่ะ กรอกเสร็จแล้วนะคะ ต่อละ นี่เรา กรอกเสร็จแล้วค่ะ ก็จะมี ขวดใหญ่ๆเนาะ โอเค โอเค เราจะวิ่ง เขตที่เราอยู่โควาสนานะคะ เผื่อใครแบบอยากมาเที่ยวเนาะ ก็เป็นเมืองที่เที่ยวแหละค่ะแต่ที่ว่าเขาเที่ยวแบบธรรมชาติเนาะดูนั่นดูนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมืองไม่ใหญ่นะคะ ที่นี่เขาเที่ยวเชิงอนุรักษ์ธรรมชาตินะคะ ไม่เหมือนบ้านเราก็จะมีแต่เที่ยวเขาเที่ยวน้ำตกเที่ยว ไปตามแหล่งธรรมชาตินะคะ โอเคเราถ่าย เดี๋ยวเราไปที่อื่นเราถ่ายให้ดูใหม่นะคะ เดี๋ยวพาดูเห็ดค่ะ ที่สวนเรานะคะ เห็ดตัวนี้ เนี่ยค่ะ กินได้นะคะ แต่ว่าจำชื่อมันไม่ได้ละ แฟนบอก กินได้ค่ะ มันเกิดทุกปีนะคะ ที่สวนของเรา เนี่ยค่ะ บางคนบอกว่าไม่เคยกิน เคยเห็นอยู่แต่ไม่เคยกิน กินได้ค่ะ ขามันใหญ่มากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แต่ว่าเห็ดเนี่ยค่ะ เวลามันเกิดนะคะ เรากินไม่ค่อยทันแมลงนะคะ หนอนเนาะต้องเรียกว่าหนอนเนาะ หนอนค่ะ กินไวมากเลย เวลาตัดขามันเนี่ย ขามันเนี่ย ดูได้จากขามันเนี่ยแบบ มันพรุนหมดแล้วนะคะอันนี้เราไม่ได้กินนะคะเราว่ามันแก่แล้ว ถามว่ามันแก่ไหมมันก็เนี่ยค่ะ ประมาณนี้แหละ แต่ว่าเราไม่กินมันค่ะ เราจะปล่อยให้มัน อยู่ตรงนั้นแหละ <laughs> ให้มันออกลูกออกหลานเนาะคือให้มันเกิดขึ้นมีเชื้อนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ดอกเล็กมันนะคะ นี่ดอกเล็กมัน เนี่ยขามันค่ะ เดี๋ยวนะคะ จะให้ดู เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นรูพุนๆนะคะ เต็มหมดเลย คือพวกหนอนนะคะ กินไวมากเลย เดี๋ยวให้ดูตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ หนอนหรือว่าหอยทากหอยทากก็มีนะคะ ส่วนมากเนี่ย ทากจะกินประมาณนี้ ไม่ค่อยทันพวกหอยทากพวกแมลงนะคะ เราจะเอาแต่ดอกเล็กๆแบบนี้ค่ะ ถ้าดอกใหญ่เราไม่เอานะคะ เนี่ยค่ะ นี่ดูตรงนี้มันค่ะ ดูตรงขามันเนี่ยค่ะ พูนหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปล้างดูนะคะว่ามันใช้ได้ไหม มันกินได้ไหม แต่เวลาเอาไปต้มอะน้ำมันจะเป็นสีแดงๆนะคะ แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะคะสำหรับคนที่เคยเห็นเห็ดไอเนี่ย แต่ลายมันก็ นั่นอยู่ แต่ดอกใหญ่มันก็มันแล้วแต่คนชอบนะคะ บางคนก็ชอบดอกเล็กๆแบบเนี้ย แต่ดอกใหญ่มันก็อร่อยอยู่ค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่า มันแก่ไวอะค่ะ แล้วมันก็จะออกจะไม่ค่อยนิ่มอะค่ะ แต่ขามันใหญ่มากเลยนะคะ ขาเห็ดไอเนี่ย มีคนเคยมาถามนะคะ ว่ากินได้ด้วยเหรอเคยเห็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ กินได้ค่ะเห็ดตรงเนี้ย กินได้ ในป่าไม่เห็นนะคะ แต่ว่าในเห็นในตามสวนแปลกเหมือนกัน เราเข้าป่าก็จะไม่เห็นเห็ดตัวเนี้ย แต่ว่าจะเห็นแบบ ตามสวนที่แบบ ไม่ได้มีหญ้ารกมากนะคะรกมากมันก็ขึ้นไม่ได้นะ มันก็แบบเหมือนมันจะเน่าอะค่ะ เนาะ อันนี้เราตัดหญ้าที่สวนนะคะ เราก็เลยพอดีเห็นก็เลยถ่ายมาให้ดู ไปเลยนะคะ